ไปเลย
ครับผม
ไปแล้วเรียบร้อยไปค่ะ
มาค่ะ <laughs> ไปค่ะ
เราคนนู้นเราคนนู้นมา
ครับผม
ขึ้นอ่ะให้ขึ้นให้ขึ้นก่อน
อ่ะเดี๋ยวจะมี
เอาติ้ง
outing ของ GMMTV แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจับมือกับน้องจุงนะครับผม น้องจุงฉายาคืออะไรนะตากล้องใช่ไหมตากล้องเดี๋ยวเราจะ X กับ CCTV ชั้น
รายงานสด
30เราจะ X กันนะครับเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าไอ้ GMMTV Outing นี่ก็เป็นถือว่าเป็นอีเวนต์หนึ่งที่แบบ จัดมากี่ครั้งกี่ครั้งก็เทรนตลอดเลยก็คือขึ้นเทรนตลอดแล้วก็แต่ว่าปีนี้ก็คือ2 วัน 1 คืนเพราะฉะนั้นก็ความสนุกก็จะกระชับหน่อยก็จะเป็นแบบว่า ผมว่าน่าจะมีเด็กหลายคนและพี่ๆแต่คนที่แบบว่าสนุกเกินแล้วก็ไม่ได้นอนแน่นอน
เออ
แต่ว่าอย่างรอบที่แล้วไงเขาไปครั้งแรกใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นปีแรกที่ไปแล้วเขาจัด3
อืม
วัน 2 คืนพอดี
อืม
ผมนี่ก็แบบปีที่แล้วก็ยังแบบ ก็ยังแบบยังไปนอนอยู่อะไรเออใช่แต่ปีนี้คงแบบคงนอนน้อยครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนนะครับผม
แต่ตากล้อง
จะมีตำนานไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะตั้งตำนานไหม
จะสร้างตำนานเลยจะสร้างตำนาน
โอ้ตำนานมีแน่นอนครับผม
เออ
แต่เราไม่ fix นะครับว่าจะเป็นตำนานอะไรบ้างแต่เดี๋ยวปล่อยให้ตำนานมัน
เอาเหรอ
run ของมันไปเองฮะเดี๋ยวมันมีฮะมันมีแน่นอน
เออ เตรียมชุดอะไรเรียบร้อยแล้วหรือยังสำหรับเรากะไปเอารางวัลไหม
โอ้
เราหวังรางวัลไหมอ่ะ
เออ
ผมเน้นเข้าร่วมละกันเลยครับใช่เน้นเข้าร่วมเน้นจอยๆแต่ว่าคือผมมันไม่ได้แบบว่าเขาจะมีคือมันไม่ได้เป็นกฎอะไรหรอกแต่ว่าเขาจะรู้กันว่าถ้าเป็น outing อย่างเงี้ยใครที่แบบว่าเขาจะไปประกวดแข่งกันอย่างเงี้ยเขาจะแบบเก็บชุดเป็นความลับ
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างผมเนี้ยใครมาถามผมผมก็ตอบได้เพราะว่าผมมันไม่ได้ซีเรียสมากอะไรครับใช่
เราเดินถอดเสื้อเข้างานก็ชนะแล้ว
โอ้โหถอดเสื้อเลยเหรอครับผม ถอดในคอนก็พออะไรอย่างเงี้ยถอดในคอนก็พอครับผมใช่
เอาพอแล้ว เออ
หลังๆหลังๆนี่น่าจะเป็นแบบ
อืม
ได้ใส่เสื้อยืดนะครับเนี่ย
เอาแต่จะยืดแล้ว
ปกติได้ใส่แต่เสื้อกล้ามแล้วกับฉีกเสื้อแล้วครับผม
เออโอ้โห
เซลเซลครับเซลเซลใช่ครับ
แต่หลังจากจบคอนอ่ะหลายคนคือซูมเขาเลยนะคือแบบหุ่นนี่คือเลิศที่สุดเจมีไนน์โฟร์ทนี่คือแบบยกเป็นไอดอล
คือยกให้นะ
อ๋อเห็นแล้วครับก็
ร่างทองสุด
ขอบคุณน้องๆมากๆก็คือเหมือนเรานั่นแหละครับอย่างที่บอกไว้คือเรารู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วเราเต้นไฟบอยใช่ไหมครับ
ๆอ่า
แล้วมันมีการโชว์เนื้อหนังมังสาหน่อยอะปีนี้เราก็รู้แล้วว่า LOL เข้ามาเนี่ยคือแต่คือยังไม่รู้นะครับว่าต้องโชว์เพลงอะไรแต่เหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่า
เออ
โดนแน่ๆเลย งั้นฟิตรอไว้เลยแล้วกัน
เออ
2 เดือนอะไรเงี้ยครับใช่เดือน2 เดือนฟิตรอไว้เลยใช่
อืม
ใช่ครับแล้วก็นั่นแหละ Hit Me Up ออกมานี่รู้อยู่แล้ว ว่า หรือฉันต้องเต้นเพลงนี้ใช่ไหม
อืม
ก็คือคิดเองนะฮะคิดเองเออเองอ๋อจริงด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
แล้วเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องเป็นคนฉีกเสื้อ
ไอ้นะครับ
เราเป็นคนเลือกเองไหมว่าเราต้องฉีกเสื้อ
คือจริงๆในสคริปต์มันไม่มีหรอกครับแต่ว่า
อ่า
feel มันมา
อ๋อ
เลยฉีกเลยนะครับเราดู
เออ
feel เลยตอนนั้น
แล้วเรา
เออ
ใช่
ได้ซ้อมมาก่อนไหมเราเสียเสื้อไปกี่ตัวก่อนจะได้ขึ้น
เออ
ไอ้นะครับ
เวที
ถ้าฉีกมันต้อง
ก็
ซ้อมเออมันต้อง
เท่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ๆสไตลิสต์เขาก็แบบฟอนแล้วแต่
ซ้อมไหม
feel เลยนะเดี๋ยวพี่มีเสื้อเยอะ
อ่า
โอ้โหเหมือนเขารู้ใจแล้วนะครับ เราก็ตอน run เราก็ฉีกไปตัวหนึ่งฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวฉีกแล้วแบบแรงประมาณนี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็
อย่างนี้รับงานฉีกเสื้อทุกอีเวนต์ไปเลย
เฮ้ยตายแล้ว
เงินมางานเดินนะครับเงินเกินงานเนี้ยบครับผมใช่ครับผม
ถ้าเงินถึงก็โอเคเลย
เงินถึงได้เลยครับผม เงินถึงมาเลยฮะ ฉีกเลยครับผม
อ่ะถ้างั้นเราพูดถึงซีรีส์เราหน่อยอ่ะ
ครับผมสายรหัสเทวดาครับผมก็ อีกก็ใกล้เปิดกล้องเรียบร้อยครับตอนนี้ก็เวิร์กช็อปเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้บทก็น่าจะอีกนิดนึงก็ใกล้จะแอปพูแบบ100%แล้วครับผมก็ยังไงก็ใกล้ละใกล้เปิดกล้องแล้วก็ฝากทุกคนนะครับเพราะว่าเอาจริงตั้งแต่ซีรีส์ Only Friends ผมจบก็ตั้งแต่ตุลาใช่ไหมครับก็แฟนๆทุกคนก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีซีรีส์นะครับตั้งแต่ก่อนที่แบบงานแถลง line up จะออกก็รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผมใช่รับรองว่าแฟนๆทุกคนหายคิดถึงฟอร์ดบุ๊กแน่นอนครับผมใช่
ครั้งนี้จะมาในไว้แบบไหนฟอร์บุ๊ก
ไอ้นะครับ
จะมาในไว้แบบไหนของฟอร์บุ๊ก
ถ้าใครที่ดูช่องในแบบ trailer ไปก็ประมาณนั้นผมก็ต้องเป็นแบบคนที่แบบดุๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนบุ๊กก็จะเป็นแบบว่านิ่มๆหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่แฟนๆจะได้ยิ้มตามกับฉาก
แน่นอนครับผมค่อนข้างเป็นเรื่องที่ย่อยใช้คำว่าย่อยง่ายอะไรกันครับใช่ไม่เหมือน Only Friends นะครับที่แบบว่าผมอาจจะโดนสาปหน่อยอะไรเงี้ยครับใช่บักท็อปนะบักท็อปบักลูกคนดี
เอาเราโดนคือโดนคุณแม่หาย
แต่เรื่องนี้ย่อยง่ายครับย่อยง่ายย่อยง่ายเลยครับรับรองว่าน่ารักครับ feel good ตลกตลกใช่ครับผมแต่ว่าพอเรื่องของผมจบก็จะเป็นเรื่องของ part คนอื่นต่ออย่างเงี้ยครับใช่ ก็จะต่อกันเลยครับผมใช่รับรองว่าผมก็จะมีไปแจมไปแจมไม่ด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นสามเล่มหมดเนาะมันก็ต่อกันหมดเลยอะไรเงี้ยครับใช่
แต่อีกเรื่องหนึ่งสกายไทย
อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ
Scarlet Heart Thailand เรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ค่อนข้างยังไกลมากๆครับเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแบบพัฒนาบทอยู่เพราะว่าเอาจริงเรื่องนี้มันเป็นแบบฟอร์มยักษ์ใหญ่มากๆก็ทุกคนก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดครับผมซึ่งก็เลยแบบทุกคนก็เลยแบบไม่อยากเร่งก็เลยแบบให้เวลาทีมงานเบื้องหลังทุกคนมากๆครับใช่
ต้องรักษาหุ่นเพื่อรอเรื่องนู้นเลยไหม
อะไรนะครับ
แค่แบบ
maintain หุ่นไป
เออ
โอ้ไม่ครับไ
เรื่อยๆไหมไม่หรอ
แค่ pilot มาเราก็ถอดเสื้อแล้วนะแค่
ม่จำเป็นฮะ
เออ
แบบรูปที่ออกมาตอนแรกเราก็มีโชว์แล้ว
อะไรนะครับ อันนั้นอีกนานครับอีกนานผมขอ enjoy ไปก่อนละกัน
ตอนนี้คือช่วงเวลา enjoy
ช่วงนี้ช่วงเวลา enjoy ของผมครับใช่
เออ
อย่างลงคอนมาเนี่ยวันนั้นน่ะเลิกทำทุกอย่างเสร็จ benefit น่าจะประมาณตี 1ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ผมเนี่ยขับรถกลับบ้านผมขับเข้า KFC ไดทูเลยนะ
อ่า
เออ
ผมซัดเลยวิงแซบ
เราโหยนะเราอดมานาน
12ชิ้น
ก็แค่ลงมาโพสต์กินโดนัทไปแล้วอ่ะ
เออคุณก็เริ่มโดนัทไปแล้วนี่
ซัดเลยฮะ12ชิ้น
เออ
นี่ถือว่าเบานะครับตอนผมถ่ายมินซิแพคนี่ผมกินวิงแซบวันเดียวนะครับ24ชิ้น Krispy Kreme ผมกิน2ถ่าน อีกวันท้องเสียเลย
เออ
กระเพาะรับไม่ทันแต่อะไรเราก็เลยเบาลงมาครึ่งหนึ่งโอเคไหวไหว
แล้วเขาก็ แต่หลังจากนี้คือเดินสายบุฟเฟ่ต์เท่านั้นเพราะว่าเติมเต็ม
โอ้มาเลยครับผม ให้เรื่องกระเพาะมันเป็นเรื่องของอนาคตครับผมหุ่นให้มันเป็นเรื่องของอนาคตคือเรารู้แล้วว่าเราออกกำลังกายเพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะได้กินของอร่อยได้เยอะขึ้นการกินที่ดีคือการกินที่หมดจานนะครับทุกคน
อ่า
แต่อย่าเป็นคนที่หมดใจก็พอ
แต่ อ่ะแต่แฟนๆก็เดาคุณจะองค์ชายเท่าไหร่ spoil หน่อยได้ไหม
องค์ชายเท่าไหร่อ่ะ
นั่นสิครับผม
เออ
องค์ชายที่เท่าไหร่ไม่รู้จริงๆครับ
ไม่รู้
เราเลิกลากหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ เฮ้ยอย่าถามเยอะ
แต่เราเป็นคนดีแน่ๆ
<laughs> ผมไม่รู้ครับ ไปนะครับ
ดูจากตัวอย่างแล้วเราเป็นคนดีแน่นอน
คนดีแน่นอนครับผม แต่ผมงงอย่างเดียว มันไม่หนาวบ้างเหรอ <laughs> ออกากาศเมืองไทยมันร้อนครับใช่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 ครับ
โอเคขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวน้อง
ครับผม
โอเคอ่ะงั้นฝากเลยก็ได้ลูก
ต้องไปแล้ว
ฝากผลงานครับ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับ ปีนี้ก็มีสายรหัสเทวดานะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆคนอื่นในค่ายด้วยนะครับผมใครที่คิดถึงฟอสบุ๊กก็ขอบคุณมากๆครับยังไงปีนี้เราได้เจอกันแน่นอนแล้วก็มีเดี๋ยว Scarlet Heart เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่าใครที่คิดถึงพวกผมช่วงนี้ก็ฝากดูรายการด้วยนะครับก็มีทั้ง School Ranger นะครับผมแล้วก็หลายๆรายการเลยครับก็ฝากด้วยครับผม
สุดท้ายขอ insert ขอพี่ insert หน่อยนะครับ
ครับผม
สุดท้ายที่โชว์ที่มีอัพค่ะ
อ่ะมีกล้อง ใกล้ตายก่อน
น้องปอนต้องพี่หน่อยครับ
อ่ะตากล้องนี้นะอ่ะขอตากล้องนี้นะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
ครับผม ได้ครับผม
ขอตรงกลางลูก
แล้วก็ อาจจะตรงกลางแล้วก็ทางซ้ายนิดนึงโอเค
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ